อิงก็ว่านี่เป็นข่าวดีปลายปี สองพันยี่สิบห้า ของวงการสกินแคร์เลยนะครับ กับกันแดดที่หลาย ๆ คนเนี่ยน่าจะรอคอยอยู่นะครับ นั่นก็คือตัว Neutrogena สูตรใหม่ ตอนนี้เนี่ยเข้าไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ วันนี้เรามากันที่งานเปิดตัวกันแดดของ Neutrogena นะครับ กันแดดสูตรแรกเนี่ยสะดุดตาอิงมากเลย นั่นก็คือตัว Neutrogena Ultra Sheer Fluid Sunscreen Age Shield เอส พี เอฟ ห้าสิบ Broad Spectrum พี เอ สี่บวกสิ่งที่ว้าวมากเลยเนี่ยคือเทคโนโลยีตัว Helioplex Smart Layer นะครับ สามารถเข้าไปเพิ่มความเสถียรของสารกันแดด แล้วก็ลดการเสื่อมสลายทำให้คงทนมากยิ่งขึ้นเมื่อต้องสู้กับแสงแดด ในสูตรนี้เนี่ยยังมีวิตามินซีตัวโซเดียม ascorbyl phosphate แล้วก็วิตามิน E ด้วย สามารถช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ในขั้นตอนกันแดดเลย ไม่ต้อง layer ให้ปวดหัวหลายขั้นตอนนะครับ สูตรนี้เนี่ยพัฒนาแล้วก็นำเข้าจากเกาหลีนะครับที่เขาเชี่ยวชาญเนื้อกันแดดที่ซึมเร็วบางเบาแล้วก็ใช้ง่ายมาก อีกสูตรหนึ่งเนี่ยพัฒนากับประเทศที่กฎหมายกันแดดโหดมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือออสเตรเลีย เป็นสูตรที่เหมาะกับคนที่ชอบเนื้อ matte สบายแล้วก็แห้งนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยี Helioplex ที่ทำให้ตัว Avobenzone เนี่ยมีความเสถียรมากขึ้นเช่นกัน เน้นลุคแบบ matte ไม่มัน เหมาะกับคนที่ชอบความรู้สึกสบายผิวหรือว่าต้องแต่งหน้าในตอนเช้านะครับ และนี่ก็คือสรุปข่าวดีช่วงปลายปีของคนที่รักสกินแคร์นะครับ